สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมา SP Center Car ของเบ้งนั่นเองนะฮะแล้วก็วันนี้ผมอยู่กับตัวรถครอบครัวยอดนิยมนะฮะขวัญใจมหาชนก็ว่าได้นะครับ กับตัวนะครับ Fortuner Champ นะฮะ 3.0 V TRD Sportivo นะฮะเป็นตัว 4 Wheel Drive นะครับออโต้ปี 2014.15 นะฮะคันนี้เป็นรถบ้านด้วยนะ ซื้อเงินสดไม่มี VAT เลยนะครับนะตัวรถสวยมากไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ค่อนข้างหายากเลยนะฮะเป็นโฉมสุดท้ายนะฮะก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัวโฉม All New นะฮะใครที่สนใจนะฮะสามารถติดต่อสอบถามทางเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือว่าเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะฮะสวยมากแล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันคันนี้ก็ถือว่าเหนือกว่าตัว คันอื่นนะครับเนื่องจากเจ้าของเก่าเนี่ยนะครับเขาเอาไปแต่งในส่วนของตัวจอนะครับ Android แล้วก็กล้องนะครับ360 องศามาให้ด้วยนะครับใครที่สนใจอย่าคิดนานนะฮะค่าตัวของเขานะฮะเพียงนะครับ 500,000นะครับ 95,000 บาทเท่านั้นเองเครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะซื้อเงินสดไม่มี VAT เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยใครที่สนใจนะฮะก็อย่าลืมติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของ SP Car 186 ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยตามมาครับผม นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูเลยนะครับกับเจ้าตัวนะครับ Fortuner นะครับตัวแชมป์คันนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวปี 2000 นะครับ 14.15 นะ สวยๆเลยตัวรถนะครับเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ นี่เลยนะครับเป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะขนาด 3.0 นะครับ171 แรงม้านะครับมาพร้อมกับตัวไฟหน้าที่เป็นนะครับฮาโลเจนแล้วก็จะมีหลอดนะฮะโปรเจคเตอร์ตรงนี้นะฮะกระจังหน้าสีดำ Piano Black นะครับมีกล้องอาราวิวมาให้นะครับนะกระจังหน้าเป็นของ TRD มี Daytime Running Light นะครับ ตัวรถสวยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะรุ่นนี้บอกได้เลยว่าเป็นตัว rare item ก็ว่าได้นะครับ นี่นะฮะสวยๆนะครับรถ ขนาดยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ขัดสีนะ นี่นะฮะยางนะฮะยางจะเป็นตัว Michelin Primacy SUV Plus นะครับนะตัวรุ่นล้อแม็กขอบ 18 นะครับยางปี 2023 สัปดาห์ที่ 34 นะครับบันไดข้างเดิมๆนะฮะ นี่นะฮะโลโก้ TRD ต่างๆ อยู่ครบกระจกพับปรับไฟฟ้ามีนะครับเลนกล้องมาให้ด้วยแล้วก็เบ้าเปิดเป็นสีโครเมียม นะครับนี่นะฮะตัวรถสวยๆนะฮะทรงสวยเลยแหละนะครับภายในต่างๆนะฮะน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลย นะครับภายในก็จะได้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นลาย Kevlar นะครับกระจกไฟฟ้านะครับออโต้ฝั่งคนขับนะครับ น็อตข้างประตูนะครับ ไม่มีขยับ นะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆ เดิมๆเลยนะฮะเดิมๆเลยนะครับ เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะด้านข้างจะเป็นลาย Kevlar เดินด้ายแดงนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัว TRD อยู่แล้วนะครับ จอนะฮะที่ผมบอกนะฮะจอคันนี้จะเป็นจอทัชสกรีน Android นะครับเกียร์ออโต้5 สปีดแบบขั้นบันไดนะฮะมีเกียร์4 wheel นะครับ4 wheel แบบ full time นะครับแอร์ออโต้มีกล้องด้านหน้ามาให้เรียบร้อยนะครับ จอตรงกลางจะเป็นของ Alpine นะครับ นี่นะฮะคันนี้คือครบจบภายในคันเดียวเลย กระจกทุกบานนะครับเป็นลายน้ำโตโยต้าหมดเลยนะครับ เห็นไหมนะครับเพื่อนๆนะ พรมนะครับพรม diamond cut ติดมาให้เรียบร้อยนะฮะจอขนาด นะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ 10.5 นิ้วนะครับ นี่เป็นของอพายนะครับ นี่นะฮะ สวยๆนะครับ มาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ ตัวรถเดี๋ยวเราขัดล้าง นะครับ ปะแป้งให้หน่อย ผมได้บอกได้เลยว่าสวยแน่นอนคันนี้นะครับ ป้ายทะเบียนก็สวยนะฮะกันชนหน้าหลังเป็นของ TRD นะครับ แท้ๆจากโรงงานนะครับ นี่นะครับอ่ะมาดูภายในนะครับ ด้านหลังนะฮะสติกเกอร์เหรียญบาทนะฮะยังอยู่นะครับ ตัวน็อตต่างๆนะครับ โช้คตรงนี้นะครับ เปลี่ยนมาแล้วจากศูนย์นะครับ มีประวัติศูนย์ให้ดูนะครับ นี่ตัวน็อตด้านหลังไม่มีขยับนะฮะ ไม่มีขยับแล้วก็ เบาะแถวที่3เนี่ยเหมือนไม่ได้เคยเอาลงเลยนะฮะดูฝุ่นนะครับ เหมือนไม่ได้ใช้งานด้านหลังนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ เข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ เปิดทำการทุกวันนะฮะเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ ใครที่สนใจก็จัดได้เลยนะ นี่สปอยเลอร์ก็จะเป็นของ TRD นะครับ นะตอนแรกกะว่าจะใช้เองแล้วคันนี้นะฮะเพราะว่าสวยมากนะครับ สวยมากเลขไมล์นะอยู่ที่ 197,000 นะครับ ประวัติศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ สีเสือต่างๆ ก็ถือว่านะฮะรถปี 14 นะครับรถ 10 ปีนะ ก็สีเสือต่างๆ ภายในสวยๆ แบบนี้ก็ค่อนข้างหายากนะครับ ตัวรถนะฮะจะเป็นลำดับที่ 4 นะครับ เป็นรถบ้านซื้อเงินสดไม่มีแวกนะฮะคันนี้เลขไมล์197,000 นะครับ นี่เลยนะ ในส่วนของตัวนี่กล้องนะครับ360องศาแบบนี้เลยเห็นไหม นะครับ นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันหน่อยเดี๋ยวผมสตาร์ทก่อน นี่นะฮะไปดูห้องเครื่องกันหน่อย ตัวเครื่องนะฮะอย่างที่ผมบอกเป็นตัวเครื่อง D4D VN Turbo Intercooler นะครับแบบแปรผันแล้ว นะครับ นี่เลยนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับนะ สวยๆ แก้มเดิมเบรก ABS แล้วนะครับ นี่นะฮะคางลงทางหน้าต่างๆเดิมๆเลยนะครับ นะตัวนี้สวยๆนะครับ ตัวนี้เขาน่าจะทำที่ล็อกมาใหม่นะครับ ที่ล็อกฝากระโปรงนะครับ นะน่าจะทำมาใหม่ นะครับผม สวยๆนะฮะ รหัสต่างๆอยู่ครบหม้อน้ำโตโยต้านะครับ แผ่นพงแผ่นเพจต่างๆ เดิมๆเลย นะครับ ก็นะครับในส่วนของตัวสายพาน timing เปลี่ยนมาแล้วนะครับ เปลี่ยนมาแล้วเห็นไหมนะครับ เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ก็ใช้ไปอีกประมาณแสนกว่าโลก็ค่อยเปลี่ยนนะฮะ300,000โลค่อยเปลี่ยน นะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันใครที่สนใจนะฮะ นะจัดได้จัดได้จัดเลยนะฮะอย่ารอช้านะครับ ฝากด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะฮะคุณลูกค้าจากที่ผมได้รีวิวนะฮะกับเจ้าตัว Fortuner Champ คันนี้นะครับ ตัวรถสวยมากนะครับ ถือว่าตัวน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะฮะ body ตัวรถบางๆนะครับนะแถมยังได้ยางนะครับมิชลินด้วยนะครับนะล้อแม็กต่างๆนะครับ เป็นแท้โรงงานหมดเลยนะครับ ใครที่สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะฮะตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ จองออกรถเพียง 999 บาทเท่านั้นเองนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้นะครับ1ปีนะครับ 24 ชั่วโมงทั่วประเทศนะครับ มีบริการนะครับจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับ มีบริการส่งรถให้ด้วยนะครับ 200 โลแรกนะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะครับ อย่าลืมติดต่อมานะครับนะ 595,000 บาทเท่านั้นเอง เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับนะก็ฝากด้วยแล้วกัน ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมมา SP Center Car ของเบ้งนะฮะก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ